คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านม่วงใหม่ในตำบลนาปังอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านครับวันนี้ครับผมจะตามพี่เปียกกับอาจารย์จินดาเขาจะพาผมไปเก็บดอกงิ้วเอามาทำอาหารพื้นบ้านตามผมไปเลยครับ วันนี้อาจารย์จินดากับพี่เปียกชาวบ้านม่วงใหม่ในตำบลนาปังอำเภอภูเพียง จะพาผมนั่งรถซาเล้งไปตระเวนหาเก็บงิ้วดอกแดงที่กำลังบานกันในช่วงนี้ครับ จุดหมายที่พี่เปียกจะพาผมไปก็ไม่ไกลจากเขตหมู่บ้านมากนัก เราจะพบว่าบริเวณนี้จะพบว่างิ้วดอกแดงกำลังบานอยู่เต็มต้นและนี่แหละครับคืออาชีพของชาวบ้านในช่วงนี้กันครับ ตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์จนถึงต้นเดือนมีนาคมชาวบ้านในตำบลนาปังจะมีอาชีพเก็บดอกงิ้วขายกันครับ แต่ที่น่าแปลกใจสวนงิ้วดอกแดงในพื้นที่แห่งนี้ เจ้าของสวนเขาไม่ห่วงกันครับ ชาวบ้านเขาจะเข้าไปเก็บดอกงิ้วได้ทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นสวนของใครส่วนใหญ่ชาวบ้านจะออกไปเก็บดอกงิ้วกันตั้งแต่เช้ามืดก่อนออกไปทำงานประจำครับ
อย่างชุมชนแถวเนี้ย
ครับ
เขาก็จะมาเก็บกันช่วงประมาณ ตี 4ตี 5คือเช้ามืด
ครับ
ก่อนที่เขาจะไปทำมาหากินหรือว่าไปทำอาชีพอย่างอื่น
ครับ
เขาก็จะมาเก็บกันแล้วก็ แกะเปลือกออก
อืม
แล้วก็นำไปตาก ครับต้องรีบตากนะครับเพราะว่าถ้าไม่รีบตากเนี่ยจะเกิดเชื้อรา
ทำไมใครเขาเข้ามาเก็บอะไรก็ได้เหรอ
ครับผมก็คือวิถีชีวิตของทางเหนือเนี่ยจะเป็นคนเอื้ออารีต่อกัน
มันไม่ต้องอะไรเลย
ก็หมายถึงว่าถึงไอ้ เจ้าของสวนเก็บก็ไม่ทัน
อืม
เขาก็เลยอนุญาตให้ใครก็ได้มาเก็บกัน
เพื่อนบ้านใครมาเก็บก็ได้อ๋อเรา
ก็หมายถึงว่าเอื้ออารีต่อกัน
งิ้วเนี่ยเขาจะบานจะอะไรช่วงไหนมันบานทั้งปีหรืออะไรไงแม่อาจารย์
มันจะบานช่วงประมาณ ต้นกุมภา
ครับ
แล้วก็ประมาณต้นมีนานี่ก็จะหมดละ
เขาหมดแล้วเหรอ
ครับผม
เห็นบอกว่าต้นงิ้วเนี่ยมีสรรพคุณตั้งแต่รากยันดอกยันอะไรมันมีอะไรเรื่องเล่าอะไรไงบ้างอาจารย์
ครับผม
ที่ว่า
เรื่องเล่าถือว่าหรือว่าไม่ใช่ว่าเรื่องเล่าก็คือผลวิจัยของโรงพยาบาลอภัยภูเบศร
ครับครับ
นะครับผมก็รากก็จะ เป็นประโยชน์เกี่ยวกับ เพิ่มพลัง
ทางเพศ
ของผู้ชาย
อ่าเริ่มทางเพศราก
ครับผม แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็
อืม
ไอ้ดอกที่ร่วงมาสดๆเนี่ย
อืม
คนเฒ่าคนแก่เขาก็จะบอกให้ผู้หญิงสาวหรือผู้ที่มีผ่านการมีลูกมาแล้ว
อืม
ให้ไปดูดเกสรตัวนั้น เพื่อกระชับเต้านม
ส่วนอาหารพื้นบ้านวันนี้ อาจารย์จินดา ป้าบัวคำพี่สมหมายกับพี่มาลี จะแกงแคกับยำมะเขือใส่งิ้วดอกแดงครับ แต่ก่อนจะนำงิ้วดอกแดงไปทำอาหารชาวบ้านเขาจะต้องนำไปตากให้แห้งเสียก่อน และนี่แหละครับ เป็นวิธีสลัดกลีบดอกออกให้หมด
คุณผู้ชมครับ คือชาวบ้านท่านเนี่ยเขามีวิธี การเอา กลีบดอกออก แทนที่เราจะนั่งแกะทีละทีเขาจับให้เอามือจับเกสรมันครับ แล้วก็ตีกับนิ้ว นี่ครับ ปึ๊ดปั๊บแล้วก็ นี่ครับเอานี้ออกดึงออก นี่ฮะ แกะออกให้หมด ไอ้เม็ดดำๆเล็กๆที่เห็นที่ผมกำลังดึงอยู่นี่คนที่นี่ก็เรียกว่าขี้ตามันครับ มันเหมือนจริงๆนะฮะเหมือนขี้ตาจริง ที่เวลาเราจับแล้วมันเหนียวๆเนี่ย ชาวบ้านเขาบอกไม่ใช่ยางนั่นคือน้ำหวานของดอก มันจะหวานๆ
แกงแคใส่ดอกงิ้วชาวบ้านจะต้องนำดอกงิ้วตากแห้งไปแช่น้ำเสียก่อนครับ จากนั้นให้เอากระดูกหมูลงไปผัดกับเครื่องพริกแกงครับจะมีตะไคร้กระเทียมพริกขี้หนูแห้งขมิ้นเกลืออีกเล็กน้อยเติมน้ำลงไปพอคลุกคลิกก็ให้ใส่เกสรดอกงิ้วที่แช่น้ำไว้แล้ว ใส่ผักเผ็ดดอกแคใบพริกเสลดพังพรตัวเมียใส่ลงไปครับ แต่สูตรชาวบ้านที่นี่หลังจากแกงแคได้ที่แล้วชาวบ้านเขาจะตำมะแขวนกับกระเทียมโรยหน้าครับ ส่วนยำมะเขือใส่ดอกงิ้วให้ตำเครื่องพริกแกงครับจะมีกระเทียมหอมแดงพริกสดเผากะปิเผาเกลือจากนั้นให้ต้มมะเขือเปราะถั่วฝักยาวมะแปบมะเขือพวงดอกงิ้วแห้งครับ เมื่อต้มจนสุกแล้วให้เอาผักทั้งหมดตำในครกพร้อมกับเครื่องพริกแกงครับก่อนเอาลงไปผัดในไฟกลางๆโรยด้วยหมูสับกระเทียมเจียวกับหอมแดงเจียวครับ
แกงแคก็จะต้องเตรียมเครื่องปรุงเนาะเครื่องปรุงก็จะมีขมิ้นมีตะไคร้
อ่าครับ อืม
มีหอมกระเทียมพริก
อืม
เกลือกะปิ
อืม อืม
นะคะแล้วก็ขั้นตอนการทำ
อ่าทำไง
ก็คือเอาหั่น ตะไคร้
อ่าอ่า
แล้วก็ขมิ้น แล้วก็พริกเอาลงโขลก
อ่าตามอาโคครับอ่า
นะโขลกให้ละเอียดเสร็จแล้วก็ใส่กระเทียม
อ่า
ใส่กระเทียมใส่
อืม
กะปิ
อืม
แล้วก็เอาหอมแดงใส่สุดท้ายแล้วก็โขลกให้ละเอียด
อืม อืม
เสร็จแล้วก็เอาหม้อตั้งไฟ
ครับ
เอาน้ำพริกลงไปผัด ใส่น้ำมันนิดนึงนะ
อืม อืมอืมเหมือนเจียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
เสร็จแล้วก็ผัดคู่เจียว แล้วก็ เอาหมูผัดกับหมู
อืม
นะให้มันมีกลิ่นหอมดอกงิ้วก่อนจะใส่ต้องเอาไปแช่น้ำก่อนให้มันนุ่ม
อ๋อ อ๋อช่วงที่มันแห้งๆที่เรา
เสร็จแล้วก็เอามาใส่ขั้นตอนที่ คั่ว
อืมอืม
ผัดเนื้ออะไรเสร็จแล้ว
อืม
แล้วก็เอาเครื่องปรุงอีกอย่าง ก็คือมะเขือถั่วอะไรลงผัดด้วยกัน
อืม
ลงคลุกเคล้าเอาน้ำใส่นิดนึงคลุกเคล้า
ครับ
แล้วต้ม ให้มันเดือด
อืม
เนาะ มีน้ำคลุกเคล้าแล้วก็เอาผักต่างๆ ที่เราเตรียมไว้ก็จะมีใบพริก
อืม
มี พยายอ
อืม
ผักเผ็ด
ผักเผ็ด
มันเป็นสมุนไพรเนาะ
ครับครับ
พวกนี้ก็จะเอามาใส่ตอนที่ เราเติมน้ำ
นะ
ไม่สุกหรอกพอมันยุบในนี้
ไม่สุกดี อ่า
นะคะเสร็จแล้วก็เอาน้ำเพิ่มเข้าไป
เติมเข้าไปอีก
เติมเข้าไปอีกพอมันท่วม เนื้อท่วมอะไรพอประมาณ
อ่า
นะคะเสร็จแล้วก็ตั้งให้จนเดือด พอเดือดเสร็จแล้ว
พอเดือดอืม
เราก็เอาใบมะกรูดเข้าใส่
อืม
เสร็จแล้วก็เอา อะไรนะต้นหอมผักชี
อ่าผักนอกผักชีใส่ลง
ผักชะอมผักแค
อ่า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 
เข้าใส่ แล้วก็ยกออกยำมะเขือนะคะยำมะเขือก็เอามันจะมีมะเขือแล้วก็ถั่วฝักยาวถั่วแปบมะเขือพวง นะคะเอามารวมกันแล้วก็เอาดอกงิ้วด้วย เกสรงิ้วเราต้มพร้อมกับมะเขือนั่นแหละต้ม จนมันสุกเสร็จแล้วก็เอาดอกงิ้ว แยกดอกงิ้วออกมาสับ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 ก่อนแล้วก็เก็บไว้ พักหนึ่งเสร็จแล้วก็ถึงจะเอามะถั่วคือมะเขือที่เหลือเนี่ยเอา
อืมอืมเอามาต้มเอามาแยก
แยกเอา
ดึงเอาหัว
กากเอาหัวเอากาบเอาก้านมันทิ้งแล้วก็เอามาสับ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 ให้ละเอียดนะเสร็จแล้ว
ก้านมันทิ้ง สับ อืม อืม
ก็เอาพักไว้แล้วก็มาทำเครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงก็จะไปเผาพริกหนุ่ม
อืม อืม
เผาพริกหนุ่มเผากะปิ เสร็จแล้วก็เผาหัวหอมด้วยหอมแดงอ่ะ
อืม
เสร็จแล้วก็เอามาโขลก
อ่า
นะใส่กระเทียมโขลกอันนี้เสร็จแล้วก็
อ่าหมูสับ
นะคะก็ต้องเอาหมูไปผั
อืมให้สุก
ดหมูให้สุกเก็บไว้เอามาใส่รวมกันที่เราสับๆที่จะเอาใส่ในครกนะ
ครับ
เสร็จแล้วเจียวกระเทียม หัวหอม
หัวหอม
เจียวแล้วก็
ทอดพริก
กับทอดพริก เป็นเอาไว้ เสร็จแล้วทีนี้เราขณะที่เราเอาเครื่องทั้งหลายที่เราปรุงเอาไป โขลกในครก นะให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเอาลงไปผัดอีกทีหนึ่ง
อืมเอามะเขือพวกเนี้ยเครื่องน่ะผัดกันอีกทีหนึ่ง
ที่เราคลุกในครกนะแล้วเราเอาไปผัดอีกทีหนึ่งผัดเสร็จแล้วเอาขึ้นมา ก็ปรุงก็ใส่ต้นหอมผักชี
แค่ก็เสร็จ
แล้วก็ กระเทียมทอดนะ
งิ้วดอกแดงถือว่าเป็นสมุนไพรที่สามารถนำเอาทุกส่วนไปใช้ทำประโยชน์ได้ครับ อย่างเช่นรากสดๆสรรพคุณเป็นยาเพิ่มพลังทางเพศหรือแม้แต่กลีบดอกก็ช่วยในการแก้ปวดหลังปวดเอวและปวดข้อ ส่วนน้ำของลำต้นชาวบ้านที่นี่เขาตัดเอาไปเหลาเป็นทุ่นขนาดเล็กใช้สำหรับเป็นทุ่นเบ็ดตกปลานั่นเองครับ
ล้ำหนัด มาแล้วให้กิน
ได้กินข้าวกับหมู่เนาะ
นี่คุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นอาหารพื้นบ้านของทางนี่นะทางบ้านม่วงไหมในตำบลนาปังเนี่ย บ้านนี้เนี่ย เขาจะมีดอกงิ้วเขาจะมีต้นงิ้วงิ้วดอกแดงเนี่ยครับเยอะมาก ในการที่เขาร่วมอนุรักษ์กันเนาะ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงเดือนตั้งแต่ต้นกุมภาพันธ์จนถึงต้นมีนาคมเนี่ยจะเป็นช่วงที่ดอก หล่นเยอะมากฉะนั้น เกสรดอกงิ้วที่เราเห็นกันเนี่ยเขาจะมาประยุกต์ทำเป็นอาหารกินกันเยอะมากครับอย่างที่เห็นนี่ก็เป็น ยำมะเขือ ยำมะเขือเขาจะใส่ผักนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเอามาต้มเอามาทำหน้าตาจะออกเละๆแบบนี้แต่รสชาติเขาไม่ธรรมดาครับรสชาติจะเข้มข้นอร่อย เหมือนเช่นเดียวกับแกงแคครับแกงแคเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเขาใส่เป็นกระดูกอ่อน มันเป็นรสชาติแบบ ก็ไม่จัดเท่าไหร่ก็จะไม่ถือว่าเผ็ดมันแล้วแต่ของแต่ละบ้านกินกันนะไม่เหมือนกัน แต่ก็จะเน้นผัก โดยที่จะต้องมีเกสรดอกงิ้ว ทุกจาน คือช่วงนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาลองชิมอาหารพื้นบ้านแบบผมเนี่ยลองผ่านๆแวะเวียนมาแถวนี้ครับบ้านม่วงใหม่เนี่ยในตำบลนาปังอำเภอภูเพียง จังหวัดน่านเนี่ยถือว่า ก็น่าจะหากินได้ไม่ยากนะแต่ไม่ควรจะเกินช่วงสิ้นเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้าเพราะว่าดอกงิ้วมันจะหมด ฤดูมาแล้ว สุดยอดครับ